เพราะเด็กเนี่ยมันเหมือนผ้าขาวบริสุทธิ์ มันไร้เดียงสา มันคิดยังไงมันก็พูดอย่างนั้น มันเสแสร้งไม่เป็น เนี่ย อันหนึงแหละที่ผมชอบ แล้วก็เด็ก เด็กโดยเฉพาะเด็กผู้หญิง
เดี๋ยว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 
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวชอบชอบ
อย่าเพิ่งเฉลยก่อน
ชอบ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 เดี๋ยว
เด็กน้อยไม่ยิ่งเนี่ย
เออ
เพิ่นหูจักคว่ำ
หูจักควบจังใดครับ
ซอยเหตุการณ์บ้านการเลื่อน ซอยพ่อแม่ขายของซอยหาเงิน
อ่า
บ่คือเด็กน้อยผู้ชายยังข่อยนี่
ครับ
ดื้อซนมึนแต่น้อย
อืม
จังว่าเลยมักเด็กน้อยไม่ยิ่ง <laughs> แต่ว่าต้องสิบแปดขึ้นไปเด้แบบว่าบรรลุนิติภาวะแล้วฮู้บ่
อ๋อชอบเด็กน้อยต้อง
แม่น
เกินสิบแปดบวก
แม่นบรรลุนิติภาวะ
แต่ถ้า สิบแปดลดลงมา
ลงมากก็เป็นลูกศิษย์ลูกหา อยากไปเรียนการแสดง เพราะว่าเฮาเป็นต้นตำรับพันนาหรือว่ากอปปี้โชว์เนี่ย
อ๋อ เออ
เด็กน้อยรุ่นใหม่บ่ฮู้จัก ก็อยากมาเรียนรู้นำ
ครับ
ลูกศิษย์ลูกหาหลายคนก็ทำมาหากินได้ นี่ขนาดปล่อยฝากยังแต่งตัวแนวนี้แต่ก่อนเนี่ย ร้องเพลงตลกอกหัก
แม่นบ่ครับ
เนี่ยชุดแบบนี้แหละ
ผมบ่เชื่อครับผมขอตลกอกหักสัก ท่อนหนึ่งครับผม
จะแม่นมวนนะสู่
เดี๋ยวเดี๋ยว
ฮู้บ่
เดี๋ยว